สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเกมมาจอง2นะคะ วันนี้มางบเบาๆนะคะ เดี๋ยวค่อยๆเล่นนะคะทุกคน เกมนี้เราต้องค่อนข้างที่จะใจเย็นนิดนึงนะคะ
花都谢了。
ลองหมุนสัก30หมุนก่อนนะคะทุกคน ขอดูทรงน้องก่อนว่าน้องจะแบบ อ่ะ เนี่ย อันนี้เขาเรียกดูทรง <laughs> ถ้าทรงน้องเนี่ยมาดีแบบนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวว่าจะเพิ่มเบ็ดนะคะ หรือแบบเข้าฟรีแบบเข้าฟรีให้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะเพิ่มเบ็ดนะคะ ว้าให้มันได้แบบนี้ทุกคน ดูดิ ชอบเวลาไหลอ่ะ ได้มาเท่าไหร่คะเนี่ย 744 บาทนะคะทุกคน สวยสวยสวย <laughs>
东园一点红。
ดูดิทุกคน น้องไหลแบบ ไหลเกือบยาวๆอ่ะ อุ้ย ทุกคน ฟรีเข้า ฟรีเกมเข้า อุ๊ยแต่เสียดายเบ็ด20อ่ะ ทุกคน น้องเข้าเร็วไปหน่อยนะ <laughs> แต่เข้าก็ดีแล้วค่ะ หมายถึงแบบว่า คิดว่าน้องจะเข้าช้าๆไง เดี๋ยวจะปั้นทุนก่อนนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วค่อยแบบเพิ่มเบ็ด สงสัยวันนี้น้องแบบอยากแจกทุกคน อีก5หมุนนะคะ <laughs> ได้มา392บาทนะทุกคน <laughs> ตอนนี้ <laughs> เออ เกือบฟรีในฟรีแล้วไหมล่ะ
东园一点红。
อู้ ทุกคน สวยงามตามท้องเรื่องอีกตัวนึง อีกตัวนึง ขออีกตัวนึง ขอไม่ได้นะคะ <laughs> ขอแล้วน้องไม่ให้ ได้มา 1,600 นะคะทุกคน หมุนนี้ อีกสีหมุน อีกสี <laughs> ทุกคน อีกสีเฉยเลย อีกสีหมุน <laughs> สภาพพูดเสียงเนอร์ <laughs> เสียงหลงไปแล้ว อุ้ย ดอกนี้ ทุกคน ดอกนี้ ชอบมาก ยาวไปฮะ ยาวไป สุดยอด ได้มาเยอะสุดๆ ตอนนี้นะคะ ได้มา 4,300 ทุกคน เบ็ด 20 บาทนะ เบ็ด 20 อ่ะ ดอกสุดท้ายขอแบบจัดหนักจัดเต็มได้มุ้ย อุ้ย ได้มาแบบพอสมควรนะทุกคนได้มาเยอะเลยแหละได้มา 6,500 นะคะ bet 20แล้วเนี่ยทุกคน เดี๋ยว ขอเพิ่ม bet ดีกว่าเพราะว่าเรา ได้มาพอสมควรแล้วมา50 บาท อุ้ยทุกคน ช็อตล้างกระดานชอบมาก ชอบมากที่แบบหายไปทั้งกระดานน่ะ ได้มา 2,000 นะคะทุกคน bet 50 บาท อุ้ยทุกคนฟรีเข้าอีกแล้วฟรีเกมเข้า bet 50เลยนะทุกคน มา ขอดูหน่อยสิขอดูแบบว่า แตกแบบหนักๆลั่นหนักๆได้ไหม อู้ ทุกคนล้างกระดานอีกแล้ว สุดยอด อุ้ยดูไหลดิทุกคน ทุกคน ต่ออีก เอ้ย มันจะเกินปุยมุย เกินปุยรู้ <laughs> เกินปุยลุยคืออะไรทุกคน วันนี้แบบลิ้นพันนะลิ้นพันไม่หยุดจริงๆ <laughs> ได้มา 20,000 ทุกคนกับอีก6หมุน มันจะเกินไปแล้วนะ อีก4หมุนทุกคนคือตอนนี้ได้มาแบบพอใจแล้วอะพอใจเลยอะ เบ็ด50มาทุกคน50 บาท2หมุนสุดท้าย ต่ออีกว้าว มาหมุนสุดท้ายท้ายสุด เงี้ยว ทุกคนวันนี้คือแบบได้มาแบบว่าเยอะเยอะเลยอะเยอะเลยเนี่ยได้มา 21,755 บาทนะคะ วันนี้ทุกคนวันนี้ก็น่าจะพอใจแล้วนะเอ้าน้องไม่หยุดอะทุกคน วันนี้น่าจะพอจริงๆแล้วค่ะทุกคนได้มาเยอะมากไปแล้วค่ะบ๊ายบาย